สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกผู้ทุกคนครับไม่คิดครับผม มาบัดนี้มาแวะ พระธาตุครับ พระธาตุนาดูนครับผมเพิ่นกำลังเตรียมงานครับ เพิ่นสิจัดงานวันที่8ที่9นี่ครับ
ด้วยอันตรายนานาประการ
วันที่อิหยังก่อน
มีอันตราย
วันที่10กว่านี่ครับ
และไข้ป่าเป็นต้น
เก้ามือเก้าขึ้นพี่น้องเชิญชมแล้วครับเด้อ เชิญชมพี่น้องป้องไปบ้านใกล้เลียนเคียง มาไหว้พระธาตุครับนี่ครับพระธาตุนาดูนของเรา
ก็ให้รู้สึก
พุทธมณฑลอีสาน
มั่นใจ ในความปลอดภัยฉันใด
ครับนี่คือ นี่ครับทางเดิน แต่งตัวไม่สุภาพแต่งตัวไม่สุภาพครับใส่ผ้ายีนให้ถอดออกใส่ผ้าถุงครับผม โอ้ดีพี่น้องมีเพื่อนไหย่างในโฮมครับเพื่อนเพื่อนย่างตากแดดครับผม นี่นะครับมาเด้อพี่น้องเด้อ เชิญชมครับมาไหว้พระธาตุครับผมงานไหว้ งาน กราบไหว้พระธาตุนาดูนครับ พุทธมณฑลอีสานของเราครับ จังหวัดมหาสารคามใกล้ๆครับขอนแก่นแล้วครับผม นานี่มีงานสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผม มาครับมาพี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นคือว่าสิ มาย่างชม มีบ่ ครับพี่น้องย่างลั่นของจากบาทก่อน ของ999ของอยู่นี่ ผมเดาซื่อๆดอกจักสิแม่นบ่บุ พี่น้องปองปายก็มาหลายครับผม บ้านดินทรายก็ได้กลนโอ้เฮ็ดบาปอีพอแต่นำบัดเนาะได้กลนขี้ดินก้อนใหญ่ครับผมพี่น้อง ครับ เดี๋ยวนี้ย่างลั่นคลองกับ ลูกสาวหลากับน้องสาวครับน้องสาวเสียสีฟ้าครับ อันนี้ลูกสาวหลาครับ เมียมาท่านได้มีอยู่ ไปพี่น้องต่อไป น้องสาวใหญ่จะลั่นคลองแล้วครับ เฮ้ย แม่นครับลั่นคลองไปครับ พี่น้อง แต่ละอันดังบ่คือกันครับผมพี่น้อง ดังกังวาน นั่นเพิ่นที่ว่าบุญ มี สุขภาพ ร่างกาย แข็งแรง อายุ วรรณะ สุขะ พละ ครับผมพี่น้อง ย่างลั่นคลองน้ำกันครับ มาเลยพี่น้อง นี่คือพระธาตุนาดุล ของคนอีสานบ้านเฮาครับ เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องโอ้ยห่มตาลไหมครับ บริเวณวัดเพิ่นก็กว้างขวางครับผม บริเวณพระพุทธสถาน กว้างขวางดีครับพี่น้อง ย่างชมร่มรื่นกันครับ ร่มรื่นดีครับ เข้าพื้นที่แล้ว ป่านะครับ หลายครับพี่น้องเอ้ย คุณนะ นกเต็มเลยวัน
จะไทยเก็บกันนะ
เตรียมงานแล้วครับผม ข้องใหญ่ คนมาเยอะแยะครับพี่น้องคนมาเยอะแยะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้คำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดินชมก่อน สุดท้ายท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้นำเลยครับช่องเกษตรสายฟ้า ขอให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่างกาย หายจากโรคภัยไข้เจ็บลำๆรวยๆเบิดหนี้หมดสินสุขผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ